โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
คนไม่ สนิท
คุณเห็นเลโอผ่าน BOY มาแล้วใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่มีซิงเกิล
อะไร เพลงอ้อนแอ
ร้องสิ
อ้อนแอโอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ้อนแอใจมันอ้อนแอเป็นไงเงียบกริบทั้งสตูดิโอ
BOY นี่มีจัด reunion กันบ้างไหม
ครับผม
เป็นงานแรกของวง reunion ที่โต๊ะโล่ง โต๊ะโล่ง
โต๊ะโล่งเหรอ
โต๊ะโล่ง
อ๋อเหรอ
คนอื่นโต๊ะเต็มหมด BOY ไปร้อง
เป็นไง
โล่ง ไอเลโอเนี่ยเป็นคนที่รายได้ต่ำ แต่รสนิยมมันสูง รสนิยมมันสูงมากไอ้นี่คือเงินมันน้อยนะพี่แต่มันชอบของแพง
มีช่วงหนึ่งบ้ากินหอยนางรมมีช่วงหนึ่งบ้าชอบหอยนางรมโอ้โห
โอ้โห
Oyster
แต่แล้วหอยนางรมดีๆมันแพงนะพี่ตัวละ200-300อ่ะใช่ไหมดูดแบบดูดละ10 ตัวก็ 3,000 แล้วแบบ
แล้วพอไปกินกับมันอะเราก็ต้องสั่งเยอะเพราะว่าถ้าเกิดมันกินคนเดียว10 ตัวเรากิน5 ตัวก็ไม่ได้เพราะว่าเราแชร์ครึ่งครึ่ง มันก็ไม่คุ้มไง
ไม่คุ้ม
มันกินเท่าไหร่อะเราก็ต้องสั่งให้เท่ามันอะ
ก็จะได้
มันจะได้คุ้ม
คุ้มกัน
แล้วสมัยก่อนนะพี่เงินเดือนนะได้ 15,000
กินหอย7,000
กินหอย 7,000
หมด คนบ้าอะไรเลิกกับแฟนชวนทุกคน เลิกกับแฟนมาอยู่กับ ผมว่าถ้าโสดกันทั้งแก๊งก็คือตอนอายุมากอ่ะ ไม่มีเชื่อผม
แล้วตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าวัยผมอะ33อะพี่เพื่อนอะ
ถึงแล้วเหรอ
33อะพี่โน่ไอ้เจมส์กับไอ้โฟกัสก็10 กว่าปีแล้ว
ใช่
ไอ้เมาส์กับแฟนก็10 กว่าปีแล้วไอ้เลโอกับคือทุกคนมันมีแฟนหมดแล้วอะและชีวิตมันดูลำบากอะ
แล้วคิดจะมีแฟนใหม่ยัง
ยังครับพี่โน่
ทำไมไม่คิดจะมีแฟนใหม่
คือสมัยก่อนผมมีแฟนคือผมมันไม่ใช่ว่าคนดีมากพี่โน่ผมมันไม่ใช่ว่าคนดีผมก็คือ
ไม่ต้องประกาศรู้
อาจารย์โน่อาจารย์ตั๊ก แล้วผมละอาจารย์โน่อาจารย์ตั๊กแล้วก็ผมละคือแต่ช่วงที่ผมมีแฟนผมก็ตั้งใจแล้วว่าถ้าเรามีแฟนอะขอเป็นคนดีก่อน ช่วงที่คบกับแฟนอะขอเป็นคนดี
ไม่แฟนคนดีหรือคนดี
แฟนเป็นคนดีด้วยแต่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนตัวเองว่าเราต้องเป็นคนดีให้เขาให้ได้ แต่พอเราเป็นคนดีได้แล้ว แล้ววันนี้เราไม่มีใครแล้วเราก็เลยยังไม่อยากมีแฟนแล้ว
33ใช่ไหม
ครับพี่
กว่าจะอิ่มที่จะคิดเป็นคนดีอ่ะ40อ่ะ
เราพี่แล้วพี่โน่มีครอบครัวยังตอนนี้
ไม่มีด่าหมดแล้ว
มันเหงาไหมพี่โน่เพราะว่าเพื่อนอ่ะไม่ออกกับเราเลยเราตัวคนเดียวเลยมันเหงา
ไม่เหงาไม่เหงา
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนรายการ
เดี๋ยว
ทำไปทำมาแล้วเป็นสัมภาษณ์แล้ว
เทปหนึ่งพี่วิลลี่ครับนั่งกับพี่โน่ตรงนี้ ผมไอ้ป๋องไอ้แจ็คนั่งอยู่ตรงนี้
เละ เละแน่
เละแน่
ไม่หรอกก็อยู่ๆไปเดี๋ยวฟ้าก็ประทานมาถ้าใช่มันก็คือใช่ไม่ใช่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าขนขวายหา
ครับ
ถ้าคุณโชคดีเหมือนเลโอเมื่อไหร่ที่เขาคบกับแฟนได้นานแล้วเขาคลั่งรักถูกไหมเขาคลั่งรักป่ะ
รักข้างรักมากไม่น่าเชื่อ10 กว่าปี ไม่เคยต้องเป็นแฟนอะ ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหเป็นคนดีอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอีเวนต์ cancel ทำไมเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
อย่าไปรับอีเวนต์
โอ้เป็นคนดีอย่างนั้นเลย
คนดีอะ
ไม่ใช่คนดี
10 กว่าปีนี่ไม่มีเลย
ไม่ เคยวอกแวก
อ้าวโห
ทำได้ไงวะ
เรื่องนี้เวลาอยู่กับแฟนห้ามรับโทรศัพท์
ทำไมอ่ะ
ไม่คือจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะผมหรอกนะตอนนิกกี้มีแฟนเนี่ยเวลาผมโทรไปมันก็จะไม่รับทุกวันเนี้ย
ทุกคน
ตอนนี้มันไม่มีแฟนมันก็เลย
โทรทุกวัน
โทรหาผมทุกวันแต่บางทีผมอยู่กับแฟนเราก็ไม่รับดีกว่าตัดปัญหาเพราะผู้ชายอ่ะใช่ไหมเวลาคุยกันอ่ะมันก็ไม่พ้นเรื่องแบบเรื่องผู้หญิงอ่ะใช่ไหม
คุยเล่นมาพี่
โค้ดแบบพี่ไปดี ฮัลโหลสวัสดีครับ แม่พูดเรียบร้อยแปลว่าอยู่กับเมียใช่ป่ะโอเคแค่นี้นะ
ไม่ก็มีอย่างนี้ก็มีเช็คแบบนี้
พี่เช็คกี้
แต่ว่าตัดปัญหาไม่รับบางทีอยู่ในรถด้วยพอรถปุ๊บมันต่อบลูทูธแล้วเสียงขึ้นเลยใช่ไหมแล้วโทรมาตอนนี้เขาโสดใช่ไหมอาจจะโทรมาว่า
โทรบ่อยครับ
เฮ้ยเลโอดู IG คนนี้ดิโอ้ IG คนนี้แจ่มเลยและผมอ่ะก็อยากจะตอบว่าโอ้แจ่มเลยคนนี้ก็ชอบก็พูดไม่ได้ไงเพราะ แฟนนั่งอยู่ข้างๆก็เลยตัดปัญหาด้วยกันว่า
ไม่รับดีกว่า
เดี๋ยว ไม่รับแล้วเดี๋ยวไปค่อยคุยกันตอนว่าง
ปิดหมดทุกอย่าง Wi-Fi บลูทูธ ลิงก์อะไรก็หมด
ไม่รับเลยพี่ต่อให้เป็นเรื่องบางทีผมอยากคุยเรื่องงานด้วย
ครับ
เรื่องชีวิตด้วยมันก็ไม่รับสายและผู้หญิงไม่เป็นอะไรไม่รู้นะ พอเป็นผมโทรไปอ่ะ มีแต่คนแบบเหมือนแบบต้องมาฟังอ่ะว่าคุยอะไรกับผมอะ ทุกคน
นั่นเป็นผู้หญิงว่าต้องฟังว่ะ
ก็จริงพี่ก็คือแบบ คือไม่ใช่แค่เลโอนะพี่พี่เบียร์ใบหยกอ่ะ ที่เป็นนักธุรกิจอ่ะถ้าผมโทรไปนะ เมียแกก็ต้องมาฟังอยู่ข้าง
นี่พาดพิงไปถึงนู่นแล้วนะ
ทำไมถึงไม่มีใครไว้วางใจผมเลยเพราะอะไรพี่วิลลี่
ผมว่าเพราะว่าคุณเป็นคนสนุก ดูอาการประมาณแบบว่าลุยคือลุยไปคือไปแล้วก็กะไว้ว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่า แฟนเราไปคุยกับนิกกี้อยู่กับนิกกี้ปุ๊บเนี่ย
อ๋อมาอยู่คนแบบนี้ เดี๋ยวหลุด
มันจะไปแบบ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไปสุดทาง
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้าคู่นี้เขายังมีเรื่องให้เมาส์อีกเพียบ ห้ามพลาดค่ะ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทใช่ไหม
เคยร้องไห้กันไหมสองคนเนี้ย เลโอเคยไหมมีเรื่องอะไรทำให้ร้องไห้ได้ไหม
คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ร้องไห้ยากมากครับพี่โน่ในชีวิตเนี่ยจะไม่ค่อยร้องไห้กับเรื่องอะไรเท่าไหร่ เรื่องที่ผมร้องไห้ แบบว่าบ่อยสุดในชีวิต ไม่ใช่เรื่องด้วยคือรายการ ประกวดร้องเพลง ร้องไห้ทุกวันฮะคือรายการเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบว่าสัปดาห์หนึ่งจะมีผู้แข่งขันต้องออกจากการแข่งขันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีบริวด้วยการแบบ ทุกวันนี้ผู้ชายคนนี้จะเดินตามความฝันของเขาไม่ได้เลยถ้าหากขาดคนที่คอยอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับเขาและคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่ของเขาครับ ได้ยินแค่นี้ทุกครั้ง
ร้องไห้
พวกนี้
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
ถ่ายรูปตัวเองร้องไห้ส่งมาให้ผม ส่งไปทำ ส่งร้องไห้ น้ำตาออกพี่เซลฟี่แต่มีอยู่วันหนึ่งไปเชียงใหม่กับผม โทรมาจากฝรั่งเศสสายโทรมาจากฝรั่งเศส มันก็รับสายฮะ มันก็วางสายไป เร็วเป็นไรอะ ลุงตายแล้วเพื่อน ไป ไม่ร้อง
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 ไม่ผมเป็นคนไม่ sensitive กับเรื่องตัวเองแปลกไหมพี่โดคือกับตัวเองก็ จะเศร้าหรือจะดีใจหรือจะอะไรจะไม่รู้สึก sensitive แต่จะรู้สึก sensitive กับเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองอย่างสมมติว่านิกกี้สมมตินิกกี้เนี่ย เขาแบบเศร้าอ่ะหรือนิกกี้เศร้านิกกี้ทะเลาะกับแฟนหรือมีปัญหาหรือเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกมากกว่าแปลกนะคือจะรู้สึกแบบสมมุติว่าตอนที่แบบครั้งแรกที่แบบผมโทรคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเลิกกับแฟนแล้วนะ ผม down ไปทั้งวันนะ จะรู้สึกกับเรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้านที่ไม่ใช่เรื่องตัวเองไม่รู้เป็นไร
ไม่ซื้อสดวะดาวทำไมวะ
นี่ เล่นกับมันเล่นกับมันตาใสเลย มันเล่นกับมัน เล่นกับมัน
เอาแล้ว
นิกกี้
เราก็ต้องจริง
คุณก็บอกว่าคุณร้องไห้เหมือนกัน
ครับ
มื้อที่ต้องจ่าย 7,000 ร้องไห้ไหม
มันไม่พี่คือไม่ใช่แต่ว่าคือพี่วิลลี่แต่ว่าไอเนี่ยปกติมันก็ไม่ค่อยอะไรนะแต่ผมซึ้งใจกับมันนะเพราะว่าจริงๆแล้ว ไอ้นี่มันเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้หรือมันไม่ค่อยอะไรไงแต่พอกับผมอะมันแบบ sensitive นะ
เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ครับ
exotic เยอะแยะ
ครับ
มีอะไรบ้างไหมมีอะไรบ้างอ่ะ
ไอเลโอเลี้ยงเยอะมากครับเลี้ยงลิงตัวเป็นแสนเป็นล้านไอเลโออะ
ไม่เป็นถึงล้านเป็น
แสนนะ
เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่แฟนผมชอบลิงก็เลย
ลิงอะไรอ่ะ
ก็เมื่อก่อนเลี้ยงก็จะมีเขาเรียกอะไรอะมี
ตัวเล็กๆป่ะ
เล็กๆเขาเป็นลิงโลกใหม่อะเขาจะตัวแบบตัวจิ๋วๆหน่อยเมื่อก่อนเลี้ยงก็จะมี marmoset แล้วก็มี cotton top
อ๋อ
ครับผมก็เลี้ยงแล้วก็ทีเนี้ย2ตัวตายไป heat stroke ก็เลยซื้อใหม่ตอนนี้เลี้ยงเป็นที่เลี้ยงอยู่เป็นลิงกระรอกครับชื่อบายู
ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่มันฉลาด
ฉลาดมาก
ฉลาดมากครับก็เลี้ยงลิงก็ดีครับมันจะแบบ คือลิงเขาจะมีความเหมือนมีความเป็นมนุษย์มีความเป็นคนนิดๆอะครับเราก็ จริงๆหมาแมวอะไรเราก็มีแต่ลิงเรารู้สึกผูกพันเป็นพิเศษครับเพราะว่าเหมือนกับเวลาเรามองในตาเขาตาเขาเหมือนคนมือเขาเหมือนคนอะไรเงี้ยเวลาเขามาเกาะ
แล้วนอกจากลิงมีอะไรอีกไหมมีลิง
ก็มีลิงมีหมาครับหมา3ตัวมีแมว4ตัวแล้วก็มีชินชิล่า
อ๋อมีชินชิล่าด้วย
ไม่คือจริงอ่ะสัตว์ต่างๆเนี่ยแฟนผมเขาจะเลี้ยงเพื่อเอาไว้ทำคอนเทนต์ส่วนผมเป็นคนเช็ดเยี่ยว
อ๋อไอ้ดี
ใช่ก็คือ
แบ่งหน้าที่ชัดเจน
ไอ้นั่นซื้อมานั้นก็ได้คอนเทนต์ส่วนก็หลังภาพก็คือหลังบ้านก็คือเช็ดกรงทำความสะอาดกรงเปลี่ยนตักแมวอยู่บ้าน <laughs> อย่างเงี้ยครับ
เนี่ยผมทำรายการสัตว์อย่างเงี้ยเมียผมก็บอกว่าอยากได้ลิงเหมือนกัน
น่ารักมากลิงก็เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเขา request ขอกอริลลาตัวผู้ ไม่รู้จะเอามายังไง
มีคนเลี้ยงนะจริง
เหรอ
เขาจะเลี้ยงตอนเด็กแล้วพอตอนโตก็ให้สวนสัตว์เพราะเลี้ยงไม่ไหว
ต้องขอ
ไม่ได้ต้องขอใบอนุญาตอันนั้นต้องมีใบอนุญาตสวนสัตว์
เลย
แล้วสิงโตเลี้ยงได้ไหมพี่
สิงโตได้
สิงโตต้องขออนุญาตเดี๋ยวนี้ก็ต้องขออนุญาตอยู่ดี
เหรอนิกกี้อยากเลี้ยงสิงโตมากความฝันสูงสุดของนิกกี้คือเลี้ยงสิงโต
อันนี้ที่ไม่มีแฟนเพราะอยากไปเลี้ยงสิงโตก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเลี้ยงไม่ไหวค่อยกลับไปมีแฟนอีกทีนึง
อ่ะเกมที่ผมเตรียมไว้ให้คุณเกี่ยวกับสัตว์ มีชื่อว่าวาดอะไรเนี่ย
ความสัมพันธ์ของเพื่อนซีคู่นี้บอกเลยว่าฮาแบบสุดๆเดี๋ยวเราพักความฮากันสักครู่วันนี้พิธีกรสุดหล่อของเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ
วันหยุดแบบนี้ครับเมื่ออยู่กับเราสองคนมันต้องมีอะไรพิเศษมาแน่นอน
อ้าวแน่นอน
ดูความว่องไวของสมองเขา
ครับ
อีกกี่ปีครับจะครบ100
43 ปีครับผม เรื่องเลขที่ผมคำนวณเก่งมากเข้าปีที่57ของผมแล้วครับ แต่ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อ8 ปี 7 ปีที่แล้วหน้านี้ไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับผมกินดื่มเที่ยวทำอะไรทุกอย่างแบบเต็มเต็มสุดๆจนกระทั่งมีคนทักใช่คุณนีโน่หรือเปล่าทำไมตัวจริงไม่หล่อ คืออันเนี้ยมันแรงมากสำหรับดาราอย่างพวกเราลองมาดูหน้าผมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันยับเยินไปหมดพอมีคนทักแบบนี้ก็หาของมาใช้แต่ก็ไม่มีตัวไหนตอบโจทย์ของขายในโทรทัศน์เยอะแยะไปหมดครับแต่เดี๋ยวมาก็ไปเดี๋ยวมาก็ไปมีสินค้าอยู่ตัวผมนั่งดูสมัยนั้นเขาก็อยู่มา 7-8 ปี
ครับ
เราก็เอ๊ะมีเพื่อนเราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยถามหน่อยวะมันใช้จริงหรือเปล่าเพราะทำไมมาอยู่ยาวอย่างนี้ปรากฏว่าเพื่อนบอกใช้จริงก็สั่งครับสิ่งที่ได้มาก็คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้กระปุกเดียวใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลาทั้งเช้าทั้งก่อนนอนเป็นเนื้อเซรั่มไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมง่ายช่วงแรกที่ใช้ช่างแต่งหน้าทักเลยว่าไปทำอะไรมาเพราะว่ารูขุมขนเนี่ยมันกระชับรองพื้นมันติดง่าย ผมก็เอ๊ะมันจะมีประหลอดมีสเตียรอยด์ไหมเพราะมันเร็วขนาดนี้ส่งมาให้เพื่อนเช็คปรากฏว่าเพื่อนส่งกลับมาบอกใช้ไปเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวใช้ต่อมาอีกระยะเดียวรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่บอกว่าเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มมันแลดูจางลงผมอายุ 57 ไร้การศัลยกรรมใดๆให้ท่านผู้ชมเทียบว่าเมื่อก่อนมันโทรมขนาดนี้แล้วเทียบกับตอนนี้ พอใจไหม ใครไม่เคยลองต้องลองต้องเปิดใจกันครับแล้ววันนี้วันหยุดต้องมีโปรดีๆมาให้อยู่แล้ว
เอาเลย
โปรนี้ให้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นเป็นโปรเยอะคุ้มไม่แพงของแถมเกินครึ่งหมื่นแล้วเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายแต่กดมาจองสิทธิ์ไว้ที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะครับผมจะให้แค่200สายเท่านั้นโปรนี้คือ2กระปุกใหญ่แถม1พกพาแล้วก็แถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวไปอีกหนึ่งและให้คุณเลือกเองครับระหว่างโฟมล้างหน้าหรือกันแดดไตรลาจีน่าครับ2ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แฟนๆไตรลาจีน่าเรียกร้องแต่คราวนี้คุณเลือกเอาเองเลยระหว่างโฟมกับกันแดดอยากได้อะไรเพิ่มไปให้อีก1ชิ้น5ชิ้นเกือบหมื่นวันนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาท ใช้ได้นานกว่า 3 เดือนตกวันละ 30 กว่าบาทเท่านั้น ผมมาขายผมไม่ได้รวยขึ้น และถ้าของไม่ดีจริง ผมไม่พูดแล้วก็ไม่ขายให้ใครด้วย ของแถมคุณเลือกเอาเองเลย อันไหนก็ได้ผมบอกให้เพราะมันพันกว่าทั้งนั้น ยังไงก็คุ้ม กดมาที่ 1577 หรือ Line @ไทรลาจีน่า 5 ชิ้นในราคา 2,990 บาทเท่านั้น ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ใช้ หลายคนตัวพ่อตัวแม่ในวงการใช้หมด โดยเฉพาะล่าสุดคุณใหม่เจริญปุระ นี่นะครับ เปิดใจใช้แล้วแล้วก็ดูหน้าเธอสิสวยเลยตอนนี้นะครับ
200 ไม่พอแล้วครับพี่ ผมขอสายเพิ่มนะวันนี้เผอิญวันหยุดวันดีแล้วก็คนเนี่ยโทรกันเยอะมาก
เอา ผมเพิ่มมาอีก 200 สายเท่านั้น กดย้ำๆมาที่ 1577 หรือ Line @ไทรลาจีน่า 2 กระปุกใหญ่ 1 พกพา 1 โลชั่นบำรุงผิว และก็เลือกเอาระหว่างโฟมกับกันแดด 5 ชิ้นเกือบหมื่นจ่ายเพียง 2,990 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่าย พร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้น กดย้ำๆมาที่ 1577 ทิ้งเบอร์ของคุณไว้ก่อน จองสิทธิ์เอาไว้ก่อนที่ 1577 ครับ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
สนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
และนี่นะครับคือวาดอะไรเนี่ยวิธีการสื่อสารของคุณสองคนคือผมจะให้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เป็นคนวาดนั่นคือเลโอนั่นเอง
ครับ
เลโอเนี่ยรู้จักสัตว์เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนวาดบนกระดานตรงนี้
ครับ
แล้วนิกกี้จะเป็นคนตอบเองเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักแต่เขาสื่อสารด้วยจิตกับเพื่อนรักได้
มองตารู้ใจ
มองตาก็รู้ใจ
มองตาก็รู้ใจ
ได้ครับ
แต่ว่ามองตาไม่ได้ละเพราะคุณอ่านปุ๊บเราปิดตาคุณแล้วคุณวาด
โอ้โห
พร้อมนะ
ได้ครับ
90 วินาทีเรามาดูกันครับว่าเพื่อนรักคู่นี้จะสามารถตอบได้สัตว์กี่ตัวพร้อมแล้ว
มีเวลาเท่าไหร่ฮะ
90 วิ
เขาบอก90ไม่เขาปิดตาแต่หู
ถูกต้องยัง ถอยไปดิพร้อมเริ่ม
งูเห่า
ถูกต้องงูเฮ้ยเก่งว่ะ
พูดดังๆอีกพี่โน่ ได้ยิน
ตัวอะไรเร็วเร็วดูดิตัวอะไร
ไหน สภาพ
อีกอย่าง
กระรอกเต่าเต่า
ไม่ใช่อีกอย่าง
จระเข้
ไม่ได้ ห้ามเขียน
ได้แล้วต่อไปเอาต่อไป
เด็กบังสิกระต่าย
ไม่ใช่
หมา
เมื่อกี้
กระรอก
ดัก
ฉันก็ต้องไป
ควาย
ต่อ
เร็วเอาง่ายๆเลย ยีราฟ
ถูกต้อง
ถูกต้องยีราฟ
ไม่ต้องมาแอบฟังกูสิ
ไอ้เจ้าเล่ห์
นั่นเร็วเร็วเร็ว
ไหน
หูใหญ่ๆถูกต้อง
หูใหญ่ช้าง
โอ้โหมัน
เขียนต่อไปเลย
จิตจริง
ง่ายมาก
โอ้ย
เอาเปลี่ยนบ้าง
ๆ
ฮิปโปโปเตมัส
เฮ้ยรู้ได้ไงเก่งมันแอบมาฟัง
ไก่
ฮิปโปนี่ขนาดยังไม่ลงเลยนะเนี่ย
เขียนนี้
รู้แล้ว
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
นก
ไม่ใช่ไก่ถูกต้อง ตัวอะไร ตัวอะไร
อะไรมีรางด้วยมีรางอะไร
อะไรมันเป็นทับเสียง
ฮะ
ทับเสียง
มีรางด้วย
อะไรที่มันเป็น
มีรางคืออะไร
รางอะไรข้ามถนนไง
รางข้ามถนนภาษาม้าลาย
ม้าลาย
ถูกต้องโลมา
ม้าลายโลมาโลมา
โลมาเก่งมากได้ หมดเวลา
ข้างขาว
คุย
ยิ่งกว่ามองตาก็รู้ใจ
เดี๋ยวก่อนนะนึกว่ามันจะมาแอบดูเพื่อนว่าเพื่อนเขียนอะไรใกล้ๆมันมาแอบฟัง เพื่อนยังไม่ทันเขียน
อันนี้กระซิบเบาๆ
งูเห่างูเห่า ฮิปโปโปเตมัส
อันนี้เล่นแล้วได้ชนะได้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
อ่ะจริงๆแล้วไม่มีอะไรแค่อยากรู้ว่าคุณสนิทกันขนาดไหนนะครับแต่วันนี้ครับ90วินาทีนะครับทั้งคู่ได้ไปทั้งหมด900คำ
7 คำแต่ถือว่าเก่งครับมันต้องใช้เวลาวาดด้วย
7 คำ ใช่แต่ว่าอันนี้เขาจับ character ได้ง่ายไงช้างก็หูใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะฮะม้าลายก็เอาเป็นทางม้าลายเลยแทนที่จะวาดเป็นตัว
แต่บางอันเนี่ยฮิปโปยังไม่ได้วาดมันตอบได้แล้ว
ไม่มันมีกำลังจะวาดน้ำแล้วกำลังโผล่ขึ้นมานิดเดียวรู้เลยรู้เลยหูกระดิกนิดๆใช่เลยคุณสองคนผมจะฝากผลงานอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ครับพี่วิลลี่
คุณฝากช่องคุณไหม
ผมขอฝากช่อง YouTube ผมแล้วกันครับฝากแฟนๆของ TV Thunder นะครับแต่ว่าอาจจะเล่นก้าวร้าวในทีวีแต่ว่าตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยนะครับฝาก YouTube ผมด้วยนะครับ
ของเลโอครับ
ฝากIG แล้วกันนะครับผม IG leo_saussay ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องจริงๆทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณมากครับสนุกมากๆครับขอบคุณมากครับ
คราวหน้าต้องมาลุ้นกันครับว่าแขกรับเชิญเราจะเป็นใครรับรองสนุกแบบนี้แหละครับ
พลาดไม่ได้นะครับกับรายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยนัดกันแล้วนางก็มาช้า มาถึงไม่รู้เรื่องนะนั่งก็ถึงกินเลย ว่าไม่มีอะไรหรอกพี่ช้าเนี่ยหนูเห็นแดดมันมาหนูจะออกจากบ้านอยู่แล้วแต่พี่แต่วันนี้แดดมันดีดีหนูอดใจไม่ได้หนูเอาผ้าลงถัง
ถ้านัดกินข้าวกับเพื่อนสงสัยเลื่อนเพื่อนไปก่อนแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าแดดมันไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
จริงหรือไม่ครับคุณซื้อรถตู้มาเนี่ยคุณไม่ได้กะมาทำงานแต่คุณเอาไว้จัดในรถจริงไหมครับ
จริงๆไม่ใช่ครับเรามาทำงานครับแต่แค่ว่ามันสามารถทำอย่างอื่นได้